สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง VZMART วันนี้มีเรื่องราวดีๆที่น่าสนใจมาเล่าสู่กันฟังครับ กับตอนที่ชื่อว่า
ทำห้องเล็กให้ดูกว้าง วันนี้ก็จะมาเล่าเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับวิธีการทำให้ห้องที่ดูเล็กเนี่ยดูกว้างขึ้น หรือใช้ชีวิตในบ้านหลังน้อยแบบไม่อึดอัด หรือบางคนก็อยู่ในคอนโดห้องเล็กๆ ให้ดูแล้วกว้างขวางมากขึ้นนั่นเอง นอกจากรูปลักษณ์ภายนอกของตัวบ้าน การตกแต่งภายในก็ถือว่าเป็นหนึ่งปัจจัยที่มีความสำคัญในกระบวนการสร้างบ้าน เพราะนอกจากจะช่วยสะท้อนถึงความเป็นตัวตนของเจ้าของบ้านแล้ว หากมีการตกแต่งที่ลงตัว ก็อาจจะช่วยให้บ้านที่พื้นที่ดูคับแคบเนี่ยดูกว้างโล่งขึ้น ส่งผลให้สามารถใช้ชีวิตได้อย่างไม่อึดอัด วันนี้ก็เลยจะมาเล่าให้ฟังเกี่ยวกับวิธีการจำนวน 4 วิธีในการขยายห้องเล็กให้ดูกว้างขึ้น ด้วยเทคนิคการตกแต่งภายในที่เราสามารถจะไปใช้ได้ในห้องที่เป็นคอนโด หรือห้องที่อยู่ในบ้านก็ได้ ซึ่งจะช่วยสร้างความรู้สึกถึงความโปร่งสบาย แม้บ้านของคุณจะมีพื้นที่แคบๆ แต่ก็สามารถอยู่อาศัยได้อย่างไม่อึดอัด แต่ละเทคนิคก็จะมีวิธีการและรายละเอียดอย่างไรบ้างนั้น ก็ลองไปฟังกันเลยดีกว่า ข้อแรก เลือกใช้สีอย่างชาญฉลาด ในการตกแต่งบ้าน สีแต่ละสีก็ล้วนแต่มีอิทธิพลต่อความรู้สึกและการรับรู้ของเรา การเลือกใช้สีให้เหมาะสมกับความต้องการ จึงเป็นสิ่งที่มีความสำคัญ โดยโทนสีอ่อนๆ ก็จะให้ความรู้สึกว่าห้องมีขนาดใหญ่ เช่น ห้องนอนก็ควรเลือกใช้สีขาว เพื่อไม่ให้ผู้อยู่อาศัยรู้สึกอึดอัด ส่วนโทนสีเข้มจะให้ความรู้สึกปิดทึบ จึงไม่ควรใช้ในห้องนอน แต่เหมาะกับการใช้ในห้องอาหาร ซึ่งช่วยเอื้อต่อบรรยากาศของคู่สนทนาบนโต๊ะอาหารได้เป็นอย่างดีนั่นเอง เพราะฉะนั้นการเลือกใช้สีอย่างชาญฉลาดก็มีส่วนในการรู้สึกและการรับรู้ของเรานั่นเองครับ 2. ให้ความสำคัญกับขนาดและสัดส่วนของการตกแต่งห้อง หากเราพิจารณาในเรื่องของเฟอร์นิเจอร์และขนาดของห้องว่ามีสัดส่วนที่พอเหมาะกันหรือไม่ หากห้องเล็กแล้วเลือกใช้เฟอร์นิเจอร์ชิ้นใหญ่เกินไป ก็จะทำให้รู้สึกว่าห้องนั้นเล็กลงไปอีก ดังนั้นควรพิจารณาเลือกใช้เฟอร์นิเจอร์และของตกแต่งที่มีขนาดเล็ก ก็จะช่วยเกิดความรู้สึกว่าได้ใช้พื้นที่กับเฟอร์นิเจอร์และของตกแต่งไม่มากนัก ข้อนี้ง่ายๆก็คือให้ลองมองดูว่าถ้าเราจะซื้อเฟอร์นิเจอร์มาใส่ในห้องเนี่ย ขนาดของห้องกับเฟอร์นิเจอร์มันควรอยู่ในสัดส่วนที่พอเหมาะกัน ไม่ใช่ว่าห้องเล็ก แต่ใส่เฟอร์นิเจอร์ซะชิ้นใหญ่มากแบบนี้ มันก็จะทำให้ห้องดูคับแคบไปโดยถนัดตา หรือห้องใหญ่มากแต่ใส่เฟอร์นิเจอร์ ชิ้นเล็กลงไปแบบนี้มันก็ดูไม่สมส่วนไม่ได้สัดส่วนนั่นเอง เพราะฉะนั้นการที่เราจะปรับเปลี่ยนวิธีการตรงนี้ ก็ควรจะเลือกเฟอร์นิเจอร์ให้ดูเหมาะสมกับขนาดของห้องก็จะเป็นการดีที่สุด 3. การจัดแสงจากหลอดไฟภายในห้อง สำหรับบ้านบางหลังอาจจะมีเพดานห้องที่ต่ำกว่าทำให้เกิดความรู้สึกอึดอัดและคับแคบ การจัดแสงภายในห้องก็ช่วยให้ไม่รู้สึกอึดอัดอีกต่อไป โดยการวางทิศทางของแสงไปที่เพดานหรือที่พื้น อาจจะติดโคมไฟผนังก็ได้ เพราะแสงจะช่วยนำสายตาของเราได้เป็นอย่างดี จึงทำให้เรารู้สึกว่าห้องกว้างขึ้นกว่าเดิม นอกจากนั้นโคมไฟตั้งโต๊ะก็ยังเหมาะแก่การทำงานหรืออ่านหนังสือภายในห้องได้อีกด้วย เพราะฉะนั้นการที่เราจะเลือกใช้แสงในห้องก็จะมีผลต่อความรู้สึก ในการที่จะทำให้ห้องรู้สึกว่ากว้างขึ้นกว่าเดิม เพราะว่าแสงนั้นอยู่ในระดับที่เหมาะสม 4. ใช้ประโยชน์จากกระจก การตกแต่งห้องด้วยกระจกภายในห้องก็จะช่วยให้เกิดภาพลวงตากับผู้อยู่อาศัย โดยการตกแต่งห้องที่มีขนาดเล็ก จะช่วยให้เกิดความรู้สึกว่าห้องมีขนาดใหญ่ขึ้น โดยการจัดวางกระจกไว้ที่ผนังด้านหลังห้อง นอกจากนั้นกระจกในแนวตั้งก็จะช่วยเพิ่มความสูงของมุมมองสายตาภายในห้องได้อีกด้วยนั่นเอง การใช้ประโยชน์จากกระจกเนี่ยที่เราเคยเห็นก็คือ เวลาอยากจะทำให้ห้องดูใหญ่ขึ้นก็อาจจะติดกระจก เวลามองเข้าไปมันเหมือนขยายห้องไปอีกเท่าหนึ่งหรือ2เท่าเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นการเลือกใช้กระจกในการขยายความรู้สึกจากห้องเล็กๆให้ใหญ่ขึ้นก็น่าจะเป็นทางเลือกที่ดีทีเดียว ส่วนเพื่อนๆคนไหนที่กำลังมองหาไอเดียในการตกแต่งห้อง ก็อย่าลืมนำ4เทคนิคที่กล่าวไปแล้วเนี่ยไปลองปรับใช้ดูในการตกแต่งห้องของเพื่อนๆ ไม่ว่าห้องนั้นจะเป็นห้องในคอนโดมิเนียม หรือจะเป็นห้องในบ้านก็แล้วแต่ ซึ่งวิธีการจะสรุปให้ฟังอีกครั้งก็คือ ข้อแรกการเลือกใช้สีโทนอ่อนๆเนี่ยจะทำให้รู้สึกว่ามันกว้างขึ้นใหญ่ขึ้น สีโทนเข้มก็ดูคับแคบลงตามลำดับนั่นเอง ให้ความสำคัญกับขนาดและสัดส่วนในการตกแต่งห้องก็ควรจะจัดวางองค์ประกอบของห้อง หรือเฟอร์นิเจอร์ในห้องให้เหมาะสม ข้อต่อมาก็คือการจัดแสงหลอดไฟภายในห้อง ระดับของแสงหรือความสว่างในห้องก็ล้วนแล้วแต่มีผลในการทำให้รู้สึกว่าห้องนั้นดูกว้างขวาง หรือห้องนั้นดู อึดอัดคับแคบนั่นเอง 4. คือการใช้กระจก กระจกก็เป็นตัวทำให้สะท้อนหรือมองเห็น มิติของห้องที่กว้างขึ้นใหญ่ขึ้นนั่นเอง เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเทคนิควิธีการในการ เปลี่ยนห้องเล็กให้ดูกว้างขึ้น ไม่ยากเลยใช่ไหมครับ ลองนำไปปรับเปลี่ยนดู คุณจะได้รู้สึกว่าห้องเล็กๆที่คุณอยู่ หรือคอนโดมิเนียมกลางเมืองที่คุณอยู่ที่เป็นห้องเล็กๆเนี่ย มันดูกว้างขึ้นเยอะเลยทีเดียว วันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนครับสำหรับตอนที่ชื่อว่าทำห้องเล็กให้ดูกว้าง ในท้ายที่สุดครับ อย่าลืมกด Subscribe หรือกดติดตามครับ ช่อง VZMART สะกดง่ายๆนะครับ VZMART สามารถค้นหาได้ในช่องค้นหาของ YouTube ได้เลยครับ กด Subscribe ปุ่มแดงๆ แล้วเจอกันใหม่ตอนหน้า วันนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ